สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านครับรับชมบรรยากาศ วันนี้พาคุณผู้ชมชมบรรยากาศ ขับรถชมชายหาดวอนบางแสนครับ หาดวอนบางแสนครับ บรรยากาศ ขับรถเลียบชายหาด วันธรรมดาก็ไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่แต่วันหยุดคนจะเยอะ ขับรถเที่ยวชมชายหาดวอนครับ บรรยากาศสวยมาก ชายหาดวอนบางแสนครับ ถนนเลียบชายหาดวอนบางแสนครับ หาดสวยนั่งสบายเลยมีที่นั่ง ริมหาด ต้องมาช่วงเย็นกับช่วง เช้าบรรยากาศจะสวยมาก วิ่งตรงไปก็จะเป็นหาดบางแสนครับจากหาดวอนไปหาดบางแสนครับ ตอนนี้เราอยู่หาดวอน ชมธรรมชาติ ริมหาด ถนนชายหาดวอนครับวิ่งตรงไปบางแสน โอ้ บริเวณนี้ไม่ใช่ถนนเขาปูด้วย อะไรสักอย่าง ชมบรรยากาศ สายๆของวันธรรมดา นักท่องเที่ยวก็เริ่มทยอยเยอะแล้ว วันนี้วันสุดสัปดาห์ ถ่ายรูปแบบชิลๆมากเลยบรรยากาศสวยมาก แวะถ่ายรูปแล้วก็เดินทางต่อเลย วันธรรมดานี้จะสบายจอดรถตรงไหนก็ได้สบายสบายถ้าเป็นวันหยุดนี่หาที่จอดยากมาก <laughs> ขับรถเที่ยวหาด วอนหาดบางแสนครับ บรรยากาศชิลมากวันธรรมดานี่โล่งเลย บรรยากาศน่าเที่ยวมากวันธรรมดาโล่งมาก ชายหาดวอน ถึงชายหาดบางแสนครับ ขับรถ เที่ยวชมหาด ตอนนี้บางแสนแล้วครับนี่บริเวณบางแสนจะอยู่ตรงนี้แล้วครับหาดบางแสน ออกจากวอนก็มาหาดบางแสนแล้วครับ ขอบคุณทุกท่านที่ตามรับชมครับ กลับแล้วเดินทางออกจากหาดบางแสนแล้วครับ อ๋อนี่ไงก็จะจอดอยู่ตรงนี้ ออกจากหาดบางแสนแล้วครับเดินทางกลับ วิ่งตรงไปถนนสุขุมวิทครับ ออกจากหาดบางแสนหาดวอน แยกมหาวิทยาลัยครับ ออกจากหาดบางแสนครับวิ่งตรงไปถึงถนนสุขุมวิทครับ สามแยกลงหาดบางแสนครับ ถนนสุขุมวิทชิดซ้ายไปอ่างศิลาชลบุรีกรุงเทพ เลี้ยวขวาไปตลาดหนองมนไปศรีราชาครับ สามแยกลงหาดบางแสนครับ เลี้ยวซ้ายก็จะไปอ่างศิลาไป ถนนคู่ขนานมอเตอร์เวย์ไปถนนข้าวหลามไปชลบุรีไปกรุงเทพครับ เราจะเลี้ยวขวาเพื่อจะไปตลาดหนองมน วิ่งมาจากหาดวอนหาดบางแสนครับ บริเวณ ติดไฟแดงสามแยกลงหาดบางแสนครับ ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมครับสำหรับคลิปนี้จบเพียงแค่นี้ครับ คลิปหน้าเจอกันใหม่ สวัสดีครับ